สวัสดีครับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับนี่ก็ ตรงนี้เป็น <coughs> ทะเลสาบครับเมืองซาปานะฮะ อันนี้ทางเข้าเมืองมา นี่จะให้ดูตรงที่ที่คนเวียดเขาชอบมากินเหลานะฮะเหลานี่สะกด LAU นะฮะ แปลว่าหม้อไฟนะครับเกิมเนี่ย COM เนี่ย ไม่ใช่คอมนะครับเป็นเกิมนะฮะแปลว่าข้าวนะฮะแล้วก็ เห็นคำว่านี่ไหมครับบนเนี่ยยาห่างนะครับยาห่างก็แปลว่าร้านอาหารภัตตาคาร นะนี่ก็เป็นร้านอาหารภัตตาคารนะครับ เขาขายอะไรเกิมเหลานะครับแล้วก็ไอ้บินเซินบินเย็นอะไรเนี่ย แปลว่า ราคาประหยัดนะครับเขาบอกว่าราคาประหยัด นะฮะ อันนี้ก็ คนเวียดเนี่ยเขาชอบมาทานกันที่นี่ นะฮะ 3-4 ร้านแถวๆเนี้ยคนเยอะมากนะฮะ ก็สังเกตนะครับเนี่ยนั่งกันเต็มเลยแล้วก็เหมือนกับมาซาปานี่ต้องกินเหลา นะครับ นะฮะต้องกินเหลา แล้วก็ มีศัพท์อื่นๆที่น่ารู้นะครับที่เป็นของดีโอท็อปเมืองนี้ อันนี้กะต่ำนะฮะกะต่ำนี่ก็ประมาณแบบปลาสเตอร์เจียน หลังมันจะมีหนอกหน่อยนะฮะก็ พูดปลาสเตอร์เจียนคนอาจจะไม่รู้จักต้องบอกว่าปลาที่เป็นไข่คาเวียร์ นะฮะนั่นคือปลานะครับแล้วก็โหยนี่ ปลาแซลมอนนะครับเขามีเลี้ยงที่นี่ แล้วก็มีหมูนะฮะ มี หมูบ้านไก่บ้านนะฮะมีผักซาปานะฮะ แล้วก็เห็นมีรูปม้าอยู่ตรงนู้นนะครับก็นี้นะครับ คำนี้แถงโกนี่ประมาณแบบม้าตุ๋นนะครับแบบ หม้อไฟม้านะฮะ ก็เลือกสั่งได้นะครับคนเวียดเขาจะมากินกัน นะฮะนี่ก็มีหลายร้านนะฮะ มีหลายร้าน แล้วก็จะติดป้ายคล้ายๆกันนี่ มีหมู อยู่ข้างหน้านี่ครับเขากำลังหั่นพอดีเลย โอ้โหผ่า หมูแล้วก็ชั่งกันนะ โอ้โห นี่ครับมีน้ำหยดลงมาด้วยครับน้ำเกรวี่ มาหั่นหมูกันนะ ส่วนในนี้เป็นปลาสเตอร์เจียนนะครับ น้ำมันขุ่นหน่อยเห็นไหมครับมันจะมีหยักๆหน่อยนะปลาสเตอร์เจียน นะ นี่ครับหน้าตาอย่างเงี้ยปลาสเตอร์เจียน นะ โอ้ น่ากินมากเลยครับเนี่ยหมูย่าง โอ้มีน้องหมาด้วยครับน้องหมาน่ารัก ต่อล้ำ เส้นละสิ หมาใหญ่มากครับ โอ้โหหมาตัวใหญ่ แต่อันนี้เขาไม่ได้ขายนะครับอันนี้เลี้ยงอย่าไปตกใจ นะฮะ ก็เนี่ยเป็นอาหารเขาจะขายคล้ายๆกันนะฮะแล้วก็ทานกับเบียร์ อันนี้เขากำลังจะจับปลา ตักปลาขึ้นมา โอ้ ปลา อันนี้แซลมอนหรือเปล่า กาซี กาโหย อ๋อปลาแซลมอนครับตัวนี้
Có lấy không? Không chết cá. Có, lấy đi. Không thấy là to nhất rồi.
อันนี้ นี่ครับ
Đừng đập chết, đừng đập chết.
ก็ กินกันสดๆเลยครับ นี่ก็มีไก่ปิ้งนะไก่บ้านนะ ก็ บอกลายแทงไว้เป็นแหล่งครับแถวนี้เนี่ยอร่อยไม่อร่อยชอบไม่ชอบไม่รู้ครับอาหารแต่ละชาติแต่ว่าคนเวียดเวลามาซาปาเขามากินกันแถวนี้ครับ ไม่ใช่ร้านหรูๆในย่านนักท่องเที่ยวนะครับตรงนี้ออกมาหน่อย ครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ